ครับวันนี้ก็สำรวจนะครับพื้นที่นะครับที่จะวางผึ้งโพรงนะครับ ตอนนี้ก็ จะขยายพื้นที่มาที่แม่ใจนะครับ ตรงสีถ้อยนะครับ ตำบลศรีถ้อย อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะฮะ ตอนนี้จะส่วนมากจะเป็นแหล่งปลูกลิ้นจี่เยอะนะครับ สีถ้อยลิ้นจี่ลำไยนะครับ ตรงนี้บริเวณพื้นที่ตัวนี้ก็จะเป็น หญ้าดอกขาวนะครับ เยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูพื้นที่ สมบูรณ์นะฮะ เดี๋ยวมาดูว่ามีผึ้งหรือเปล่านะครับ เป็นแมลง ช่วงนี้หนาวนะครับผึ้งยังจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะฮะ หญ้าเข็มแม่ไม้นะครับ มาดูตรงนี้กัน นั่นฮะ ถือว่าลักษณะพื้นที่ค่อนข้างดีนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาตัว นี้เหมือนจะมีผึ้งหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน นี่เยอะเลยผึ้งโพรง นี่นะครับผึ้งเยอะ เยอะมากนะครับ อุดมสมบูรณ์ดี พื้นที่อย่างนี้เหมาะสำหรับ ผึ้งนะครับ อืมนะครับ เกสรตอนเช้า นะครับ นี่เหมือนจะเป็นลิ้นจี่หรือเปล่า ลิ้นจี่นะครับนี่ต้นลิ้นจี่ นะครับ นี่ไม่ตอมชอบตอมที่แดดๆนะฮะ นะครับ มุมนี้เยอะ มุมนี้เยอะมากเลยนะครับ อืม โอ้โหเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็ขยายพื้นที่ให้ผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุ กลุ่มผู้สูงอายุ ตำบลศรีถ้อยนะครับวันนี้ก็พามาดูชอบแบบพื้นที่ตรงนี้ นี่เป็นเหมือนกับเป็นคลองนะฮะคลอง อันนี้ก็ตอมเยอะเลยนะครับ แสดงว่าสภาพตรงนี้นะครับถือว่าเป็นจุด จุดหนึ่งที่ประเมินจากชุมชนว่าไม่มีการใช้สารเคมีนะครับ ระยะสั้นเราจะให้เลี้ยงผึ้งระยะยาวจะผสมผสานกับ ชันนรงค์นะฮะ ร่มรื่นดีมากนะครับ